ดีครับทำอะไรครับ
ครับกำลังนึ่งข้าวจะทำป่นปลาทูครับ
โอ้ป่นปลาทูเหรอครับ
นะ อันนั้นอยู่ไหนอ่ะ
โอ้หาอะไรเหรอครับ
เออ
หาหม้อก้นหม้อเหรอครับ
ครับ
โอ้ไหนอยู่ไหนเนาะ
เราเก็บไว้ไหนแล้วอ่ะ
วันนี้ ไหน วันนี้ก็ตังก็ตัดผมสลอเลยนะครับวันนี้ก็
อ๋อนี่ไง
จะทำกับข้าวให้พ่อกับแม่ทานนะครับ เพราะว่า พี่หมงไม่อยู่นะครับ พี่หมงไป อะไรนะครับ
ไปปฏิ
ปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับ
ปฏิบัติธรรมครับ
ไปจะปฏิบัติธรรมสิบห้าวันนะครับ ก็ วันนี้ก็ทำกับข้าวและที่สำคัญวันนี้รู้สึกว่าสตังเขารู้ว่าเป็น วันเกิดของสามีของป้าอ้นนะครับ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับ ก็ ถึงไม่ได้มีปาร์ตี้อยู่ในนะ อยู่อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์สตังก็จะทำอะไรนะครับ
ป่นปลาทูครับ
ป่นปลาทูให้ป้าอ้นใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> ป่นปลาทูให้ป้าอ้นกับอ่านึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ตำถั่วนะครับ อันนี้ก็
แล้วก็ทอดปลาทูหน้างอ
ทอดปลาทูนะครับ ก็ปลาทูตังบอกว่าปลาทูอร่อยต้องปลาทูหน้างอคอหักนะครับ
มันจะมัน
อันนี้ก็เป็นปลาทูจากร้านนะครับ ร้านของเจลุงไก่สดที่อำเภออากาศอำนวยนะครับ เพราะว่า สูตรเด็ดของเจลุงเลยนะครับ เพราะว่านึ่งเองนะครับ นึ่งเอง นะครับ นึ่งเองนะครับ ถ้าใครสนใจเรียนสูตรก็ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้ก็จะอุ่น
หุงข้าวอะ
ข้าว นะครับ ผมแล้วก็เตรียม ปลาทูปลาทูจะป่นกี่ตัวครับสองตัวนะครับ
ตอนนี้เรา สองตัวครับ
สองตัว
หรือว่าสามตัวเผื่อ
สองตัวก็พอแล้วครับ ผม
แบบเอาไปแกะก้างก่อน
ครับผมเอาเอาตัว
มันร้อนมากเลยอะพ่อ
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนก็ได้ลูกค่อยแกะครับ
งั้นไปทำไปเตรียมเครื่องรอนะ
ปลาทู ครับปลาทูก็มีปลาทูหน้างอคอหักนะครับ เพราะว่ากระตังบอกว่าเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือเองนะครับ วันนี้นี่นะครับ นึ่งข้าวนะครับ ก็ฝึกเอาไว้นะครับ โตมาจะได้ดูแลพ่อแม่ได้นะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิป ทำกับข้าวนี่หลายวันแล้วเนาะกระตังเนาะ
ครับ
วันนี้วันนี้แม่ทำอะไรบ้างครับ วันนี้
เออวันนี้แม่ทำบาร์บีคิวห้าร้อยไม้ครับ
ห้าร้อยไม้ใช่ไหมครับโอ้กระตังก็ช่วยทำเนาะ
ครับ ครับผม
ตังก็ไปช่วยเสียบบาร์บีคิวนะครับ ก็ เดี๋ยว อ่าวันนี้ก็จะมีเมนูเด็ดนะครับ มีอะไรฝากถึง Happy Birthday ของอ่าคุณลุงแฟนป้าอ้นบ้างครับ
เออขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่มีโรคไม่มีภัยเออมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับอืมนะครับกระตังก็
นะครับ
ทำกับข้าวนะครับ วันนี้ให้พ่อให้แม่แล้วก็ส่งคำอวยพรไปให้กับ สามีป้าอ้นนะครับ แล้วก็มีเมนูป่นปลาทูแล้วก็ทอดปลาทูส่งไปสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมกับน้องนิวก็จะทานเผื่อนะครับพี่อ้นครับป่นปลาทูนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะครับ ขอให้ครอบครัวพี่อ้นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนาจะได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับ แล้วก็ขอให้คุณแม่พี่อ้นนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกๆหลานๆในครอบครัวของพี่อ้นนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี กาแฟกกอกด้วยนะครับ พี่ตั้งไปแล้วครับสวัสดีครับ